สวัสดีค่ะกลับมาพบกับลักกี้ไพ่ยิปซีพยากรณ์นะคะวันนี้เราจะมาทำนายดวงในวันที่ 10 มีนานะคะ 2565 ให้กับคนทั้ง 7 วันเกิดมาเริ่มต้นที่คนวันอาทิตย์เป็นวันแรกนะคะ3ใบให้คนวันอาทิตย์นะคะ 10 มีนานะคะ คนวันอาทิตย์มี Judgment นะคะ 10 ไม้เท้านะคะ และ 1 ไม้เท้านะคะคนวันอาทิตย์เขาบอกว่าจะมีข่าวนะอาจจะได้ข่าวเรื่องหน้าที่การงานนะคะนะดูโดยรวมเลย3ใบเนี่ยออกมาเรื่องข่าวของการงานนะคะหรือผลนะคะผลที่คุณรอคอยนะคะผลอะไรสักอย่างที่คุณรอคอยจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการงานนี่แหละนะคะบางคนก็อาจจะได้รับรู้ข่าวเกี่ยวกับสิ่งที่ตัวเองรอคอยอยู่ผลเลือดผลโรคนะคะผลวีซ่าใดๆนะคะผลสัมภาษณ์งานก็ได้นะคะแล้วก็บางคนอาจจะมีภาระหน้าที่นะคะที่หนักหนาอยู่เหมือนกันนะในวันที่10นี้แต่ว่าคุณสามารถเอาไหวเอาอยู่นะคะทำได้อย่างสบายอยู่แล้วนะเหนื่อยหน่อยแต่ว่าได้นะคะทำสำเร็จนะคะแล้วก็มี1ไม้เท้าเนี่ยก็มีโอกาสใหม่ๆแล้วค่ะนะคะมีความมั่นคงใหม่ๆเข้ามานะคะขอไพ่ทักพิเศษ1ใบให้คนวันอาทิตย์นะคะมี9เหรียญอีกนะคะไม่ต้องพูดเยอะเนาะมันเป็นโชคลาภเงินทองนะคะต่อไปคนวันจันทร์บ้างนะคะ ขอ3ใบให้คนวันจันทร์นะคะมีเด็กถือถ้วยใส่ปลาอยู่นี่นะคะมี5เหรียญอ้าวคนวันจันทร์ทำไมมี5เหรียญ และมีโอป้านะคะอัศวินถือถ้วยเขาบอกว่าจะมีเรื่องของการนำโชคลาภข่าวดีมาให้นะคะจากคนอายุน้อยหรือคนที่มีลักษณะคล้ายเด็กหรือบางคนเนี่ยตกหลุมรักกับคนที่ ลักษณะเหมือนเด็กๆอะนะคะนะถ้าไม่อายุน้อยกว่าก็อาจจะแบบตัวเล็กยิ้มเก่งร่าเริงอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะแต่ระวังเรื่องของการเงินนิดนึงใช้จ่ายต้องประหยัดนะคะนะเราก็จะมีเรื่องของคนนำโชคลาภข่าวดีมาให้อีกนะมาทั้งเด็กมาทั้งผู้ใหญ่ <laughs> ไม่รู้ยังไงระวังรถไฟชนกันนะคะขอไพ่ทักพิเศษหน่อยค่ะ จะได้รับเงินนะคะถ้าคุณไม่ได้เป็นผู้ให้คุณก็จะเป็นผู้รับอาจจะมีเรื่องของการทำบุญนู่นนี่นั่นได้นะคะบางคนต่อไปไปต่อที่คนวันอังคารนะคะ3ใบให้คนวันอังคารวันคนวันอังคารมี อัศวินถือไม้เท้านะคะ มีโอ้โหราชาเหรียญนะคะ มี โอป้านะคะอัศวินถือถ้วยนะคะจะมีเรื่องของการ ไปมาหาสู่หรือการเดินทางเกิดขึ้นนะคะสำหรับคนวันอังคารนะอาจจะมีข่าวก็ได้ค่ะมีคนไปมาหาสู่คุณไม่ไปเขาก็จะมานะคะอาจจะมีเรื่องของการเคลื่อนไหวนะคะเกี่ยวกับเรื่องหน้าที่การงานนะคะแล้วก็มีคิง เหรียญอย่างนี้ก็เรื่องของหน้าที่การงานการเงินไม่ใช่หน้าที่การงานการเงินดีนะหรือว่าก็เข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของอสังหาริมทรัพย์นะคะไฟแนนซ์หรือว่าสมบัติพัสถานต่างๆเกี่ยวกับการเงินนะการทรัพย์สินนะคะในวันที่10นี้แน่นอนนะคะแล้วก็จะมีเรื่องของคนนำโชคลาภข่าวดีมาให้นะคะอาจจะมีคนไปมาหาสู่แล้วก็นำสิ่งดีๆมาให้ก็เป็นได้นะคะขอไพ่ทักพิเศษ ระวังเรื่องของอุปสรรคนะคะปัญหาการถูกหลอกถูกโกงหรือว่าความผิดหวังบางคนถ้าไม่ได้เป็นทางด้านจิตใจก็เป็นทางด้านร่างกายบางคนสิวอักเสบเป็นฝี ขยับเหล็กนะคะมีนัดขยับเหล็กบางคน เรียกว่าอะไรเล็บขบอะไรเงี้ยได้หมดนะมีดบาดกระดาษบาดนะคะต้องระวังของมีคมแล้วก็คมเขี้ยวคมสัตว์ต่างๆนะคะพิษสัตว์ ต่อไปคนวันพุธนะคะคนวันพุธมี คิงคัพนะคะมี เดทนะคะมี6ดาบนะคะคนวันพุธนะเขาบอกว่าคิงคัพนะคะตอนนี้นะคุณค่อนข้างที่จะดูมีความมั่นคงดีนะคะในหน้าที่การงานหรือความชีวิตความเป็นอยู่นะคะสุขสบายนะคะถ้าได้คิงคัพอย่างนี้สุขสบายดีนะคะนะแล้วก็อาจจะมีเป็นเรียกว่าคนอื่นมองคุณแล้วคุณเป็นที่พึ่งของเขาได้อะนะไม่ทางคำพูดทางการปรึกษาหรือว่าทางนู่นนี่นั่นคือครอบคลุมอ่ะคือ support เขาได้เขาก็จะคุณก็จะเป็นคนที่มีคนมาปรึกษานู่นนี่นั่นเยอะหรือว่าเข้ามาขอความช่วยเหลือนะคะความคิดเห็นอย่างเงี้ยถามอะไรไม่คิดอะไรไม่ขาดก็มาถามคุณให้คุณชี้ชัดให้อะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะนะมีเด็กเข้ามาต้องระวังเรื่องสุขภาพหรือว่ายวดยานพาหนะนะคะระวังเสียนะคะแล้วก็มี6ดาบดิฉันมองว่าบางคนอาจจะต้องเกี่ยวข้องกับการเดินทางนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องตรวจตาเรื่องของยานพาหนะให้ดีนะคะแล้วก็เขาบอกว่าบางคนก็จะกำลังจะคลี่คลายนะคะไปสู่สิ่งที่ดีกว่าหรือว่า มันชีวิตมันกำลังดำเนินไปอย่างช้าๆแต่ว่ามันดีขึ้นเรื่อยๆนะคะขอไพ่ทักพิเศษหน่อย อาจมีเรื่องของการเดินทางจริงๆนะคะนะก็ต้องระวังเรื่องของการเดินทางไม่ใช่ต้องระวังอาจมีเรื่องของการเดินทางหรือต้อง อีกในหนึ่งเขาก็บอกว่าคุณมันเป็นไพ่ทักเตือนไงคุณก็ต้องอย่าทะนงตนให้มากนะคะรู้จักที่จะฟังคนอื่นบ้างนะคะอันนี้เป็นไพ่ทักเตือนนะคะต่อไปคนวันพฤหัสนะคะ คนวันพฤหัสมี8เหรียญนะคะ มี5เหรียญนะคะ มี8ดาบอีกนะคะเขาบอกคนวันพฤหัสเนี่ยนะคือตอนนี้ทำมาหากินเนี่ย เรียกว่าอะไรอ่ะคือคุณยังสามารถหาเงินได้จากน้ำพักน้ำแรงหรือความสามารถนะคะ skill การเขาเรียกว่าอะไรคุณมีเหมือนกับว่า skill ที่สามารถหาเงินได้อ่ะเขาพูดว่าอะไร ประมาณนี้แหละคือยังหาเงินได้จากสองมือของคุณอยู่ดีนะก็คือว่าหมายความว่าเงินที่มันจะมีเข้ามาเนี่ยคือมันต้องมาจากน้ำพักน้ำแรงหรือความสามารถของเรานั่นเองนะคะแล้วก็มี5เหรียญเขาบอกว่าเรื่องของการเงินต้องประหยัดใช้นะคะเพราะมันกำลังจะลำบากนะคะแล้วก็มี8ดาบอย่างนี้ด้วยไม่ค่อยฟรีไม่ค่อยคล่องนะคะมีความรู้สึกว่าไม่ค่อยสบายเนื้อไม่ค่อยสบายตัวไม่ค่อยสบายใจสักเท่าไหร่นะคะบางคนก็ติดพันธนาการหรือว่าผูกมัดกับคำพูดวาจาของคุณตัวคุณเองอะไรบางอย่างนะคะขอไพ่ทักพิเศษนะคะ มี Justice เข้ามาไพ่ Justice เนี่ยเป็นตัวทักพิเศษก็ต้องระวังเรื่องของตัวบทกฎหมายนะคะหรือผู้ที่มีอำนาจทางกฎหมายนะคะหรือว่าเรื่องของคดีความต้องระวังนิดนึงนะคะแต่ถ้ามองในเรื่องของการสอบการงานอาจได้เรียกว่าอะไรอาจได้เลื่อนขั้นนะคะหรือว่าอาจได้เรียกว่าพวกสอบจะผ่านได้ดีนะคะ ต่อไปคนวันศุกร์นะคะ3ใบ คนวันศุกร์มี Chariot มี9ถ้วยนะคะและ6ถ้วยนะคะซอฟๆเนาะคนวันศุกร์ก็อาจจะมีเรื่องของยวดยานพาหนะค่ะเข้าไปเกี่ยวข้องหรือการเดินทางในวันที่10นี้นะคะหรือบางคนออกรถใหม่นะคะหรือบางคนเอารถไปศูนย์อะไรอย่างเงี้ยนะบางคนก็อาจจะแบบว่ามีภาระหน้าที่ต้องไปทำเหนื่อยหน่อยนะวันนี้นะคะบิ๊กเดย์นะ แล้วก็มี9ถ้วยแต่ว่าเรื่องของอาหารการกินดีเสน่ห์ดีนะคะแล้วก็มี6ถ้วยอย่างนี้คือมีการดูแล จะมีคนเข้ามาดูแลคุณนะเนี่ยทรีตคุณเป็นอย่างดีหรือว่าคุณกับญาติพี่น้องบริวารของคุณเนี่ยดูแลกันเป็นอย่างดีบางคนก็เดินทางกลับบ้านนะคะพบปะญาติพี่น้องมีอาหารการกินสมบูรณ์ดีนะคะแล้วก็ขอไพ่ทักพิเศษแล้วกัน มี8ดาบนะก็ระวังเรื่องของการพัฒนาการนิดนึงนะคะนะเรื่องของการติดกับคำพูดวาจาต้องเพราะฉะนั้นพูดอะไรรับปากอะไรใครต้องระวังนะเพราะว่าต้องไปทำให้เขาจริงๆนะคะแล้วก็ ระวังเรื่องของ ความไม่สะดวกสบายต่างๆนิดนึงอาจจะพบเจอกับเรื่องแบบนี้นิดนึงนะ8ดาบนะคะซึ่งมันเกิดขึ้นจากตัวเราทั้งนั้นเลยนะเพราะฉะนั้นการตัดสินใจตกลงสัญญาอะไรกับใครต้องระวังนะคะต่อไปดูให้คนวันเสาร์นะคะ คนวันเสาร์มี3ดาบมาเลย มีคิงนะคะ Emperor นะคะ มี4ไม้เท้านะคะ เขาบอกว่าคนวันเสาร์นะถ้าสมมติว่าไม่เห็น3ดาบจะบอกว่ามีคนมาขอแต่งงานนะคะแต่พอ3ดาบเกิดขึ้นอย่างนี้มันมีอุปสรรคนะคะเรื่องความรักอาจล่าช้านะคะนะมีใครที่หมายปองอยู่หรือว่ามีการคุยกันเรื่องของอนาคตมันจะล่าช้าออกไปนะคะถ้าสมมติว่าเจ้าชะตาได้3ดาบแบบนี้ต้องระวังเรื่องของคมมีดคม เขาเรียกอะไร เขี้ยวสัตว์เล็บสัตว์อะไรอย่างเงี้ยนะคะต้องระวังนะมีดบาดกระดาษบาดหมากัดแมวข่วนตะขาบต่อยอะไรเงี้ยได้หมดนะคะนะแล้วก็ระวังเรื่องของความเสียใจหรือผิดหวังต่างๆด้วยนะคะมีเรื่องของEmperor เข้ามาการต่างประเทศนะคะหรือว่าเรื่องหน้าที่การงานดีเรื่องการงานมองว่าดีมีความมั่นคงนะคะในระยะยาวเลยทีเดียวนะคะขอไพ่ทักพิเศษ มีเงินเข้านะคะหรือว่าอาจจะมีคนที่เขามีอำนาจทางการเงินให้การ support หรือเข้าไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพันในวันนี้เพราะฉะนั้นถ้าถามหาเรื่องเงินไม่มีเงินตอนนี้ถามหากับใครคุณก็จะได้ ครับรับการช่วยเหลือนะคะเพราะฉะนั้นต้องไปหาคนที่เขามีอำนาจทางการเงินดีๆนะคะได้รับการช่วยเหลือทันทีขอเงินใครก็จะได้นะคะตามนั้นเลยจบแล้วเป็นยังไงกันบ้างนะคะพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีค่ะ กดอัดหรือเปล่า